สองพ่อลูกกอดกันท่ามกลางความรู้สึกอ้างว้างและโหยหา ขณะนั้นเองจูซือเอียก็ค่อยๆลอยออกมาเขากระแอมเบาๆก่อนจะพูดขึ้นว่าที่จริงแล้วอัญญาก็ได้ให้ของขวัญกับโจโจด้วยเช่นกัน เมื่อได้ยินเช่นนั้นสองพ่อลูกหันไปมองเขาพร้อมกัน ทันใดนั้นจูซือเอียก็ค่อยๆหยิบของชิ้นหนึ่งออกมาจากแขนเสื้อ มันเป็นแสงวงกลมที่เป็นแสงสีทองและยังทำให้เป็นรูปทองหยวนเป่าอีกด้วย ทันทีที่เขาหยิบมันออกมาเจ้าทองหยวนปั่นก็พุ่งไปหาโจโจทันทีมันได้ลอยไปยังศีรษะของหนูน้อยพลางกระโดดอย่างดูเพลิดเพลินสุดท้ายก็ตกลงไปที่ทรงผมเรียกโชคลาภของเธออย่างมั่นคง โจโจตกตะลึงไปเล็กน้อยเธอยกมือขึ้นไปลูบมันทันทีเมื่อสัมผัสได้ถึงความร้อนหนูน้อยจึงเลิกคิ้วขึ้นก่อนจะหันไปมองเย่หลิงเฟิง เห็นได้ชัดว่าแสงสีทองนี้คือจากแสงสีทองแห่งการปกป้องประเทศของเขา นี่มันเกิดอะไรขึ้น ดวงตาของเย่หลิงเฟิงแข็งกร้าวขึ้นมาทันทีผมขอให้ท่านมอบมันให้กับหยาหยาไม่ใช่หรือ ทันใดนั้นบรรยากาศรอบๆตัวเขาก็เย็นลงทันทีมันเยือกเย็นจนรู้สึกหดหู่ใจจูซือเอียตกใจจนต้องถอยหลังไปหลายก้าวก่อนจะรีบอธิบายว่าเรื่องนี้จะมาโทษข้าไม่ได้หรอกเพราะทุกอย่างนี้เป็นคำสั่งของอัญญา เมื่อได้ยินชื่อของอัญญาเย่หลิงเฟิงจึงค่อยๆข่มอารมณ์ให้กลับสู่ปกติเพียงแต่สีหน้าของเขายังดูเย็นชาเช่นเดิมช่วยเล่าให้เราฟังได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น จูซือเอียเดินไปข้างหน้าหนึ่งก้าวด้วยท่าทางกล้ากล้ากลัวกลัวข้าจะเล่าให้พวกเจ้าฟังแต่พวกเจ้าก็อย่าโกรธข้าละและห้ามโทษข้าด้วยเพราะข้าเองก็จนปัญญาเช่นกัน หลังจากที่พูดจบเขาก็เห็นดวงสีดำขลับของโจโจกำลังจ้องมาที่เขาอยู่ดวงตาคู่นั้นยังคงมีร่องรอยของคราบน้ำตาอยู่มันดูไร้เดียงสาเป็นอย่างมากใบหน้าของหนูน้อยเต็มไปด้วยน้ำตาและดูน่าสงสารเหลือเกิน จูซือเอียถึงกับใจอ่อนทันทีก่อนจะถอนหายใจเบาๆและพูดขึ้นว่าใช่แล้วโจโจให้ข้านำบุญกุศลนั้นให้อัญญาซึ่งข้าก็ได้ให้ไปแล้วส่วนเจ้าก็แบ่งแสงสีทองจากการปกป้องประเทศให้เธออีก แต่อัญญาไม่ต้องการ นางบอกกับข้าว่าชาติหน้าของนางนั้นจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่บุญแต่กรรมเธอนางไม่ได้สนใจเลย แต่สิ่งที่นางสนใจนั้นคือพวกเจ้าสองคนมากกว่า นางหวังแค่ให้พวกเจ้าสองคนมีความสุขก็เท่านั้น ฉะนั้นแล้ว นางจึงขอรับแสงแห่งบุญกุศลไปส่วนหนึ่งเท่านั้นและส่วนที่เหลือก็ขอให้ข้านำแสงสีทองแห่งการปกป้องประเทศทำเป็นหน้ากากสีทองให้กับโจโจและหน้ากากสีทองนี้สามารถปกป้องไม่ให้โจโจถูกฟ้าผ่าครั้งที่3ได้ นี่คือคำพูดของอัญญาโจโจชอบทรงผมเรียกโชคลาภของตัวเองที่สุด นางจึงไม่อยากให้ฟ้าผ่าโจโจอีกแล้วไม่อย่างนั้นลูกสาวของนางก็จะต้องเสียใจและนางเองไม่มีของอะไรมอบให้โจโจเลยจึงมอบของสิ่งนี้ให้เธอแทน เขาพูดจบในลมหายใจเดียวก่อนจะมองไปยังพวกเขาอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ใบหน้าของโจโจเต็มไปด้วยความงุนงงเห็นได้ชัดว่าเธอคาดไม่ถึงกับเรื่องนี้ เธอแตะไปยังทองหยวนเป่าบนศีรษะอีกครั้งก่อนจะทำหน้าบึ้งและร้องไห้ออกมาอีกครั้ง ครั้งนี้เธอไม่ได้ร้องให้เสียงดังเหมือนก่อนหน้านี้มีเพียงแค่หยดน้ำตาเท่านั้นที่ไหลออกมาซึ่งทำเอาคนที่เห็นรู้สึกเจ็บปวดไม่น้อย จูซือเอี่ยยอดที่จะถอนหายใจออกมาไม่ได้ก่อนจะพูดขึ้นว่าโจโจเจ้าเป็นคนของลัทธิเต๋าเจ้าควรจะรู้ดีว่านี่คือผลที่ดีที่สุดสำหรับนางแล้ว หากครั้งนี้นางไม่ได้กลับไปเกิดเช่นนั้นนางก็จะกลายเป็นวิญญาณที่โดดเดี่ยวและจะไม่มีโอกาสได้ไปเกิดอีกต่อไป ส่วนบุญกุศลเหล่านั้นก็เพียงพอให้นางมีชีวิตที่ดีในชีวิตหน้าแล้วไม่จำเป็นจะต้องให้มากไปกว่านั้นหรอก หนูรู้ค่ะโจโจปาดน้ำตาของเธออุ้งมือเล็กๆเต็มไปด้วยคราบน้ำตาเธอกอดเย่หลิงเฟิงเอาไว้แน่นก่อนจะพูดอย่างสะอึกสะอื้นว่าหนูก็แค่คิดถึงคุณแม่เท่านั้นเอง เธอไม่คิดว่าแม่ของเธอจะให้แสงแห่งบุญกุศลกับเธอเพื่อจะปกป้องทรงผมเรียกโชคลาภของเธอก็เท่านั้น เย่หลิงเฟิงเองก็คาดไม่ถึงเช่นกันที่แท้หยาหยาก็รู้เรื่องหมดแล้วและรวมไปถึงเรื่องที่เขาจะให้แสงสีทองแก่เธอด้วย ใช่แล้วเธอเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบมาโดยตลอด ในเมื่อเป็นคำสั่งของเธอที่ขอร้องให้จูซือเอียทำและเธอก็ไปเกิดใหม่แล้วพวกเขาจึงไม่สามารถที่จะทำอะไรได้อีก ชีวิตนี้ของเขาช่างติดหนี้เธอมากมายเหลือเกินจริง ฮ่าฮ่า